ตามหาเด็กๆกันพี่น้องขาอยู่ไหน เขาไม่ห่วงยายจ๋าเลย อุ้ย ทำอะไรกันเจอแล้วเจอแล้ว สองน้าหลานเล่นอะไรกัน เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง <laughs> มาอยู่มุมนี้นี่เอง นะมุมนี้ร่มรื่นสดชื่นน้ำไม่เย็นเหรอลูก ยาดาไปด้านนู้นแล้วนะคะ นู่น เนาะ พักผ่อนใน park เล็กๆในเมือง เลเวนนะคะ ไปดูหาฝรั่งกันว่าฝรั่งอยู่ไหนพี่น้องคะ ยายจ๋าเพิ่งออกจากดอกไม้สีม่วงได้ <laughs> ดูความงามแต่ไกล ยาวไปนู่น นะ สดชื่นบรรยากาศในเมืองสำหรับวันนี้ นี่แท็กซี่ยายจ๋า โชเฟอร์มาอยู่ที่นี่เอง <laughs> มาส่งแล้วก็นั่งเฝ้ารอนะ โอ้ยดิกันฮัลโหลแกมาละปักเกะ นี่ <laughs> ใช้ไม่ได้เป็นโชเฟอร์อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยปะตาม โอ้ เขาบอกว่าเขาเป็นแค่โชเฟอร์นะคะไม่ใช่ขากล้องตากล้องไข่ <laughs> ขากหลายตังกิวปะปา <laughs> ชมดอกไม้นานาชนิดนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบ ไปหาสองลิงน้อยกัน สองลิง ยาดาเป็นลิงไหม ยาดาเป็นลิงไหม เอ้าอย่าไปดึงก็ดึงขี้ยาเขาก็ไม่ให้ดึงนะลูก นะมักเนี่ยลูก เขาอะไรนะอนุรักษ์ <laughs> ดูมานั่งหมกอยู่ตรงนี้เห็นตัวปลาไหม มันไม่ขึ้นมาเขาเขียนว่าห้ามให้อาหารโดยเด็ดขาดนะ เอาไปทางอื่นไปทางอื่นไปได้ไปดูเต่ากันเนาะไม่มาทะเลาะกันลูก นี่ด้านนี้เก้าอี้นะบอกเลยว่าคนนั่งทุกที่สีชมพูสวยงาม เนาะหอมไหม ไม่หอมเท่าสีม่วงนู่นสีม่วงหอม ไม่หอมอันเนี้ยเหมือนดอกกระดาษ
และ
นะ
ดอกสีแดงอ่ะ
อย่าไปเด็ดเขาไม่ให้เด็ดรู้เป้าเดี๋ยวตำรวจจับนะ
ดมอ่ะ
ดมได้แต่อย่าเด็ดลูก
ดมไม่ถึงอ่ะ
ระวังอะไม้ไอ้ขาจะเหยียบนู่นน่ะด้านนู่นไงระวังไอ้ไม้จะเสียบตาเอาทีเนี้ยโว้ยพี่น้องเห็นตรงนี้เจ้าเห็น
ไม่ได้กินอะไรเลย
นี่ขาวทองงามมากเลย ล้าวไปสักกำดีไหมอันนี้หอม <laughs> เด็ดขึ้นมาสักยอดดิ ใบเดียวเนี่ยใบนึง อันนี้หอมขยี้ด้วยดิ ไปหนูได้ไปดูเต่ากันลูก
ไปดูข้างบนก่อน
ไปดูข้างบนก่อนตามยาดาไปยาดาพาชมดอกไม้สวยๆนะคะ โอ้ย ดูขาวทองใบบักใหญ่ อย่างงามเลยพี่นางขา
นี่ใบอะไรอ่ะ
นั่นแหละขาวทอง
ใบอะไร
ของมักยาย
นี่ใบอะไร
<laughs> ขาวทองลูก อร่อยเลยเนี่ย แย่ <laughs>
นี่ดอกอะไร
ขี้หญ้าไม่รู้ยายไม่รู้จัก
ดอกสีม่วง
มีดอกด้วย หญ้าหอมหรือเปล่าหญ้าหวานหรือเปล่า อันนี้เป็นสน ที่กินได้ยายดาลองชิมดิ ยายดาลองชิมดิกินได้
ชิมได้
เปรี้ยวเหมือนมะขามอ่อนเลย
เอานิดนึง
ลองกินดู
นิดนึง
ไปทำพริกเกลือนะคะ เปรี้ยวไหม อันนี้คนไทยกินนะ แต่ก่อนยายจ๋าก็ไม่รู้เห็นเขากิน ก็มาใส่พริกเกลือมันก็เปรี้ยวจริงๆ
และไม่อร่อย
เปรี้ยวมะขามอ่อน
อร่อยอยู่นะแต่ไม่อร่อย
อ้าวพูดยังไง อร่อยอยู่นะแต่ไม่อร่อยพะนะ
ไม่อร่อย
อันนี้ดอกอะไร
นี่อะไร
อย่าไปเด็ดกิ่งไม้เขา
นี่อะไร
เอาเก็บเร็วๆเดี๋ยวเขาจะเห็น ห้ามทำร้ายอะไรนะธรรมชาติ
นี่อะไร
ไม่รู้ยายไม่รู้จัก
ไม่กินอะไรเลยแค่หญ้า
แค่หญ้านะคะ
นี่ไม่อร่อย
อันนี้สนแผง
น้ำทำไมไม่มา
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
น้ำทำไมมันไม่
ไปดูเต่าหรือยัง
Oké,
มา
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเต่ากันพี่น้องขาตามเด็กๆไหนลูก
เอา
อุ้ยเหมือนน้ำมันแห้ง อุ้ยน้ำแห้งลูกนี่ไม่ขึ้นไปเดี๋ยวมันจะตก ยะน้ำแห้ง
ไม่มีน้ำให้
<laughs> ลงมาดี
Maar mag je naar boven gaan?
ๆอย่าไปทาง นู้นลูก
Mag naar daarboven?
แม่เดียวบ้าเชียว
ดามักนี่โนมา
Maar dat is bijna geen water daar.
อย่าพอน้ำแห้งเขาไม่เปิดน้ำไงลูก เขาไม่เปิดน้ำไปค่ะ
ถ้าอากาศร้อนเขาไม่เปิดน้ำ
ใช่อากาศร้อนเขาไม่เปิดน้ำ
ตอนเย็นเขาเปิดน้ำ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเปิดไหมนะคะปะเราไปหาเต่ากันดีกว่า
นี่อร่อยไหม
Me someone.
ไหนอ่ะ
Mama, is ja
หอม
dat is ja daar.
หอมดอกอะไรมีน้ำหน่อยเดียวไงลูก
Nee, nee, dat is ja daar.
กว่า
ยาดาอยู่ในน้ำเหรอ
Nee, dit. Ja, long hi.
<laughs> ยาดาร้องไห้ อ่ะ
En dan, nee.
อันนี้หมาหมายืนดู โอเคค่ะมา
อันนี้กินได้ไหม
ไม่ได้ลูกปะ กินไม่ได้วิ่งตามสองลิงไปพี่น้องค่ะ
เนี่ยอะไร
ไม่รู้จัก นู่นน่ะ
โอซาโฟ
Waarom mag ze niet komen?
ป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าเป็นโชเฟอร์
Waarom mag ze niet komen?
อย่าป๊าป๊าไม่มาเองไงลูก ป้าบอกมาส่งแล้วยูก็เดินชมกันไป
นั่นมักซิมนั่นมักซิมกับหมี
มักซิม น้องไอ้อันนู้นน่ะหนูกับหมีอ่ะ
อย่าเป็น อย่าเป็นอันยาอันเด
ยูไม่เจอตัวเองอ่ะ
Huh? Nee, dat is Pravin.
ปวิน <laughs> เห็นหุ่นยาดาบอก มักซิมกับ อะไรไปแล้ว
ไปทำบอลด้วยกัน
ยะ โอ้เขาบอกว่าไปด้วยกันนะคะยาดาพาชมอะไรยาดาอธิบายสิลูก ให้ยายเดินตามต้องช้าๆนะ
เจ็บนะอันนี้
ใช่อันนี้เป็นหนามเจ็บนะคะ
น้ำที่ยาวมาก
หนามเจ็บเลยนะคะ
เหมือนบุปผาตก
อันเนี้ยยายต้องเดินช้าๆเอวยาย เวลายกขาขึ้น โอเค
นี่ คืออะไร
โอ้ <laughs> ตกใจหมด หอมไหมอู้อันนี้หอม อันนี้หอม
นี่หอม
โอ้อยู่ใต้ต้นไม้ถ้าพูดถึงในพาร์ค
หอมจัง
เขาจะมีดอกไม้นานาชนิดหอมอันนี้หอมเหมือนดอกแก้วเลย
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่า
หอมอันเนี้ย อันนี้หอมเหมือนดอกแก้วเลยพี่น้องคะแต่เป็นสี ออกม่วงชมพู เนาะ นั่งฟังเสียงนก ดูเด็กขี้ดื้อวิ่ง <laughs> ก็แค่นี้แหละนะฮะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ก็สดชื่นแล้วเดี๋ยวเหนื่อยพอลิงเหนื่อยแล้วเราก็จะ หาอะไรกินทีเนี้ยนะ
ไปกินแมคโดนัลด์
ไปกินแมคโดนัลด์ <laughs> เห็นไหมพอลิงเหนื่อย ลิงเหนื่อยแล้วลิงจะไปกินอะไรสองลิง
Ja.
แมคโดนัลด์หนีไม่พ้นแมคโดนัลด์นะคะ
Je mag niet liegen, dus.
มาม่าไม่ได้ lieg
Ja, je mag niet liegen.
เขาบอกอย่าโกหกฉันนะอย่าหลอกฉันนะว่าไม่ไปวะสัน ไม่ได้ lieg ต้องไปประหลอดโซเฟอร์ก่อนโซเฟอร์พาไปเป้า
Nee, ik zeg niet liegen.
<laughs> เดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงนะคะดอกไม้หลายสีสันอ๋อ ยูไม่ได้นอนเหรอ
Ja.
ยูง่วง อ่ะ
Ik ben de hele, hele dag wakker.
โอ้โห เหนื่อยเหรอไปชมดอกไม้ด้านนู้นกันนู่นอ่ะสลากสี มีคนแอบนั่งอยู่เป็นจุดๆทุกเก้าอี้นะคะ เนาะคนที่อยู่ในเมืองเขาก็ นั่งพักผ่อนกัน เติมความสดชื่น ทำอะไรสองน้าหลาน <laughs> ไปไหนกันต่อเร็ว
Maar dat is een stenen.
ดูดอกไม้
ไปดูดอกไม้ด้านนู้นดอกไม้สวย สีสัน
Maar dat is een stenen.
แล้ว
เอาเจ็บแล้วทีนี้
Wat is het daar?
ต้นไม้ตรงนี้สวยงามนะคะ
Dat is zoiets, niet zo hard.
เริ่มมีเสียงงอแงแล้วนะคะ
Dat was niet zo hard.
อย่าดอสนิกลูกอันเดอร์ซอรี่ดันอย่าดูน้องแปน
Oh, dat zijn we ooit pijn doet. Ze hebben een zwarte plek gedaan.
ยายดาทำเขาก็ต้อง ขอโทษเหมือนกันนะ
En nog steeds niks, sorry.
ลูก
Kijk, hier heeft hij dat gedaan. Iets daartegen gedaan.
เนี่ย บ่นแล้วนะคะ
En nog steeds geen sorry gehoord.
เวลาน้องทำหนูเจ็บไม่เห็นขอโทษเลยว่าสั้น
Nooit.
มุมนี้ก็จะเป็นดอกไม้ป่านะคะ สีสัน สวยงามที่เขาไม่ตัดหญ้าเพราะปล่อยให้ดอกไม้โชว์ความงาม หอมไหม อันนี้คือดอกอะไรพี่น้องจ๋า
อยากอะไรอ่ะ
ดอกกระเทียมที่ยายไปเก็บกินไง แต่อันนี้เก็บของเขาไม่ได้มันอยู่ใน park นะคะ นี่เขามาไว้ล็อกนึงอะ
ทำไมเป่าไม่ได้อ่ะ
เอามันไม่หลุดมันยังไม่แก่ <laughs> มันยังไม่แก่ นะ นี่คือดอกกระเทียม เนาะ ของแซบเราเลยเนี่ย หมดแล้วจะต้องไปป่าละที่บ้านนะ เด็ดใบกินหมดแล้วพี่น้องขา ไอ้ก้มยาดามางี้ไปชมดอกไม้อีกทาง ไปแล้วเดี๋ยวไปหานะกันชมดอกไม้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปหา ด้านไหน นี่ไม่เข้าไปตรงนู้นทางนู้นไม่มีดอกไม้ ทางนู้นไม่มีดอกไม้ ยะเข้าป่าดอกไม้ดีกว่า ยาดาเป็นดาราหน้าช่องอะ
ตายายถ่ายอยู่ตรงนั้นยายเนี่ย
เนี่ย ด้านนี้ก็เป็นดอกไม้อีกอย่างหนึ่งนะคะจากสีชมพู
อ้ายกว่า ยาย
อย่าลูก
แต่
นั่นแหละให้ระวังแล้วไปเลาะดมระวังจะโดนตอดจมูก <laughs> ไปในดูสีม่วงดิ
ไม่กลัว
เนี่ยเห็นไหมเขามีตัวต่อเห็นปะ ตัวต่อเยอะ
ที่จะดมไปแล้ว
ตัวต่อเยอะดมแล้วก็ต้องดูด้วยถ้าโดนต่อตอด
อันนั้นตัวใหญ่
เดี๋ยว ไหน
นู่น
นั่นแหละเดี๋ยวจะได้ร้องไห้โวยวาย
แค่ดมตรงนู้น
ต้องสังเกตด้วยนะพอมีต่อออกแล้วลูก
ที่เราดูแล้วด้วย
โดนแล้วเหรอ
ไม่ได้โดน
ไม่ได้โดนตอดดูแล้วถึงจะ
ดู สีม่วงแล้ว
สวยงาม
มีสีส้มด้วย
โอ้โอ ต่อด้วยสีส้มนะคะ อู้สีส้มมันออกก่อนนะมันโรยแล้วอะ ฮะมันโรยแล้วสีส้มมาลูก
ไม่มีกลิ่นอะไรมั่ง
ด้านนี้สีชมพูอ่อน เลิศนะคะ
ไม่มีอะไร
<laughs> เสียวอันนู้นสีขาวช่อข้างบนสีขาว
สีม่วง เอ๊ะสีม่วง สีม่วงโดนไม่ถึงอ่ะ
นี่สีแดงสด
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้เหมือนดอกกระดาษเนาะถ้าเปรียบเทียบบ้านเราแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ อันนี้ดอกสีส้ม
เขามีชื่อบอกนะคะนี่ไง นี่คือชื่อเขาอ่านสิอ่านถูกไหม
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
มักซิมอ่านเป็น
มัก
นี่ดอกเล็ก
เนี่ยมักซิมเขาไม่ค่อยชอบดอกไม้เขาเป็นผู้ชายลูกไม่เหมือนเราไง ไม่เหมือนเราเนาะ
กว่า
ดอกไม้นานาชนิดนะคะเอามาฝากกับสาวน้อยยาดาชมดอกไม้
กว่า
ค่ะ โอ้โหแล้วตรงโน้นสีชมพูสดพี่น้องเอ้ย
ก็มี
นู่นนะคะ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย
เนี่ย
อันเนี้ยยายไม่รู้จัก
อันไหน
เนี่ยเป็นกอกอเนี่ย
อันยาวๆเนี่ยมั้ง
ย่า
ไม่รู้เหมือนกันมีป้ายติดแต่มันมองไม่เห็นอะ
ไม่รู้เหมือนกัน อ่านไม่ได้มันอยู่ลึก อุ้ย
ไอ้
เนาะ
คัน อันนี้ดอกที่คัน
เนี่ย ดาราคันซะแล้ว ของเราคันซะแล้วนะคะ <laughs> โอเค
ดอก ชมพูเข้ม
เนาะทีนี้เราก็จะไปอีกโซนหนึ่งนะคะ
นี่
อุ้ยดูอลังการ
ดอกสีขาวหอม
โซนนี้
เสียบ
คลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วยสีชมพูตรงนี้นะคะกับดอกไม้สวยๆค่ะ
ยาย ยาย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 
อุ้ยอันนี้มะกรูดนะเนี่ยผักกูดนะปิดท้ายด้วยมุมนี้นะคะเป็น EP 2 เนาะ
ยายอันนี้กลิ่นหอมมาก
ใช่อันนั้นมีกลิ่นหอมนะคะเนาะ
สีม่วงอ่อน
รีแลกไปกับ วิดีโอสวยๆดอกไม้สวยๆในต่างแดนในช่วงนี้นะคะ
หอม สีม่วงอ่อนหอม อันนี้หอม
สวัสดีค่ะยาดา
สวัสดีค่ะ
ยาดาจะพาไปชมอะไรต่อไหม
เต่า
ไปชมเต่าใช่ไหม โอเคเดี๋ยวตามยาดาไปนะคะ